ฮึฮึฮึตดลง อือหือตดหลุมอีกแล้ว โอเคนะครับคุณดูนะเออ ว่าอะไรแถวนี้ อ๋อสวัสดีครับช่วงนี้มีบ้านขายไหมครับ อ๋อมีหลังเดียวครับอ๋อเลยครับ นะเชิญดูด้านในได้เลยครับ อ๋อขายเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยบาทครับพอมีพอกินครับ อ๋อ งั้นเหรอครับ ใช่ครับ อืมอืม อืม ขอเข้าไปดูบ้านในบ้านได้ไหมครับ อ๋อได้ครับ โอเค เข้าไปดูหน่อยสิ อุ้ยฮัลโหล เฮ้ยหนูมาทำอะไรเนี่ย โอ้ก็ฉันอยู่บ้านหลังนี้ไงแต่ประกาศขายนะนะ เฮ้ยประกาศขายได้ไงยังยังยังไม่ได้นะยังอยู่อยู่เลย หยุดพูดเลยคนไม่จ่ายค่าเช่าเอาขอโทษครับ บอกแล้วนะน้องบอกว่าไม่ได้จ่ายมาหกเดือนนะเออนี่เธอสองคนเป็นเพื่อนกันเหรอ อ๋อใช่ครับใช่ครับ ว้าอือฮึเอา อ๋อคุณลูกค้ามีเงินครับ มีหัวใจได้ไหมครับ เอาเอาไปแลกได้เลยนะตรงนั้นน่ะนะ ได้ครับผม เฮ้ยไม่แลกดีกว่าเออ อืมงั้นงั้นผมขอไปทำงานก่อนนะครับ ไปแล้วเนาะอ่า อืมฮึ ได้เวลาตัดไม้แล้ว ให้หมัดหมัดต่อยก่อนเลย เฮ้ยอะ เฮ้ย ต้องไปทำงานหาเงินมา เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ อืม ได้เวลาลาขุดเหมือนแล้วนะ ว่าแต่จะลงไปในเหมือนไงเนี่ย ว้า แต่ต้องทำ เอ๊ะเดี๋ยวไม่ต้องทำอะไรเลยดิ เดี๋ยวมีในนี้มีถ่านไหม ถ่านเอ้ยมีเหล็กด้วยมีเหล็ก มีเหล็ก อืม อืมเดี๋ยวผมผมขอทำอะไรดีเนี่ย เฮ้อ๋อเฮ้ยมีแร่ทองแดงแร่ถ่านก็มี เอาเอาแร่ทองแดงแล้วกันเผื่อขายได้ เฮ้ย ทำไมผิดแอดมันมันมันทนทานอะ เฮ้ย ไม่ครับช่างไหนเนี่ยไอ้ ช่างเถอะ เธอทอนแดนเยอะเกินไปแล้ว ผมรู้แล้วว่าทำไมถึงจะซื้อบ้านได้ นี่นะ ผมรู้แล้วว่าทำไงถึงจะซื้อบ้านได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมต้องไปขุดแร่สิ อืม ผมจะไปขุดแร่แล้วซื้อบ้านมาอยู่กับนูบเลย อืมเอาก่อนครับมาก่อนนะ เนี่ยแล้วดูดูคนคนเท่ดู ครับเตามาก่อน แล้วก็เอาครับสติ๊ก แปด แล้วก็เอาถ่าน มา ประมาณนี้ แล้วก็ตั้น เตาเผา จะไปขุดเหมือนเลย ไปขุดเหมือน ปัดไฟ เอ๊ะแล้ว เจอถ่านแล้ว เอาไปขาย เอาไปขายชึบ โอเค ปุ๊บปุ๊บ เอา โอเค โอ้ ต้นต่อบอสเลยเหรอ เราจะไม่ใช้บอสไม้นะ ขุดหินเอาเลย ถ้ำนี้นะ เดี๋ยวผมจะสำรวจครั้งเดียว เดี๋ยวหมดเลย เนี่ย อืม อืม ผ่านตัน สำรวจทีเดียว หมด ที่ลึกๆอ่ะ มันจะมีเพชรนะครับ โอ๊ย ปัดไฟ โอ้ย อีกแล้ว โอ้ย ไฟไม่พอ เดี๋ยวทำไฟก่อน เราใช้ไฟเปืนนะ ต้องไปขุดแร่ทองเลย เอาไปขายได้เยอะเลย โห ได้ทองตั้งสี่แท่น โอ้ย รวยแล้ว เฮ้ย มีลาวา ลาวาด้วยต้นละวัน เอาแร่เรดสโตนไปขายด้วย อืม ได้เลยทุกคน โอ้ย โอ้ย ตกบ่อยจัง อืม ตกหล่นแล้ว ผมว่านะขึ้นไปก่อนดีกว่า สเต็ป เบเตอร์ นี่คือสเต็ปเบเตอร์ นี่คือสเต็ปเบเตอร์โมส เป็นไง ไปแล้วแหวง เป็นไง เสร็จสักที ที ทีนี้ก็เอาแร่ทองไปขายแล้ว แล้วไปหานูบกันเถอะ เป็นไงล่ะนูบ โอ้ คนมันเก่งอะนะ โอ้ เก่งไหม เออนะ เฮ้ยสุนิน เว้นไว้ทำไม เราทำเตาเผาได้ ได้สะอิด เออนะ เว้นตรงนี้เนี่ยจะเว้นไว้ทำไมทำเตาเผาได้นี่ อืม ตอนที่เราขุดเหมือนเราลืมลิด อีกแล้ว เฮ้ย อืม เจอของดีซะด้วย ขุดเข้าไปขุดดินก่อน นะเพื่อเราจะต่อลงไป เราจะต้องต่อลงไป มาโอ อืมพลาดแล้ว เอาทานมา อ้าว เอาวัดดินต่อเพิ่มไปอีก เสร็จ ตั้งนานกว่าจะเสร็จ อุ้ย โอ้ย ลืมขุดหินอีกแล้ว ตอนนี้ก็ได้ เป็นไงล่ะหนู อุ้ยย้อนเกินเนาะ อือหือ โอ้ย เอ้ย น่าไปตัดไม้นะ นี่นะคนดูแล้วผมก็จะสร้างบ้านเลยนะ ถ้าเกิดผมตัดไม้เสร็จแล้วผมจะสร้างบ้านตรงนี้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม